หลักๆนี่แรงบันดาลใจของอีแม่นี่คืออีหยังครับที่ให้มาเฮ็ดจังซี่
ก็มาอยู่บ้านเราก็มองหารายได้ แต่ก่อนก็ทำงานแล้วมันเมื่อย
ครับ
กลับมาอยู่บ้านเฮ็ดหยังดี
ครับ
ก็เฮ็ดสวนไปเฮ็ดไปเราก็ปลูกไปเหลือกินเราก็ขายได้ ได้เล็กๆน้อยๆไป
อันดับแรกเฮาสิพึ่งพาเจ้าของก่อนเนาะครับเนาะ
แม่น
ก็คืออีแม่นี่ก็ซ้ำเป็นแรงบันดาลใจเลยนะครับให้สำหรับหลายๆคนเพราะว่าอันดับแรกนี่เฮาบ่ได้คิดว่าเฮาสิมีรายได้ถึงแบบขนาดนี้หรือบ่มีรายได้เข้ามาในจังซี่แม่นบ่ครับ
แม่น แม่น
แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเพื่ออยู่เพื่อกินไปก่อนอันดับแรกแม่นบ่ครับแม่
แม่น แม่น
แล้วก็จังหาอาชีพเข้ามาเสริม ก็กลายเป็นอาชีพหลักไปแล้ว
เป็นอาชีพหลักไปแล้ว
<laughs> สุดยอดนะครับพอสิเว้ารายได้แต่ละเดือนให้ฟังได้บ่ครับแม่
ก็ได้
เฉลี่ยครับ
3 ถึง 4 หมื่น
3 ถึง 4 หมื่นต่อเดือนเลย
แม่น
ป๊าดโดยหลักๆจากไก่แม่นบ่ครับ
หลักๆจากไก่
ครับที่ม่วนในสวนนี่บ่ต้องเว้าถึงคือเฮาปลูกไปอยู่ไปกินเอง แม่นเนาะครับเนาะ
ก็ได้กินเหลือกินเราค่อยขาย
เดี๋ยว ตัวนี้คือเหลือกินจังขายนี่ครับเป็น
ก็มีแจกมีหยังไปตามลูกค้ามาก็มีเป็นของฝากไป
ครับ เป็นการอยู่แบบพอเพียงแล้วก็อยู่แบบพึ่งพาเจ้าของนะครับเนาะแม่เนาะ ซุมื้อนี้มีความสุขบ่ครับแม่
มีความสุข
มีความสุขหลายบ่ครับ
หลายที่แท้จริงเลย
<laughs> แม่นบ่ครับ
แม่น
ได้อยู่แบบกับสิ่งที่เฮาฮักเนาะครับเนาะได้เฮ็ดในสิ่งที่อยากเจ้าของอยากเฮ็ด
อยู่กับธรรมชาติ
นอกจากที่แม่เลี้ยงไก่แล้วก็เฮ็ดได้ยินว่าเฮ็ดสวนนำเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งสวนนะครับจักหน่อย
สวนก็มี
โอ้สวนก็มีไก่ก็เลี้ยง
เล็กๆเล็กๆน้อยๆไก่ก็เลี้ยง
<laughs> โอ้แน่นอนอีหลีครับพี่น้อง
ก็เวลาออกจากคอกไก่ก็ไปหาเห็ด
อ๋อรวมๆพื้นที่ทั้งเบิดนี่เท่าไหร่ก็ครับแม่
5 ไร่
5 ไร่ เฮาแบ่งโซนมาเฮ็ดเลี้ยงไก่นี่1 ไร่
แม่นประมาณ 1 ไร่
แล้วก็ เฮ็ดสวน4 ไร่
แม่น
โอ้ปลูกอยู่ปลูกกินหลายอย่างหลายแนวเลยเนาะครับเนาะ
ปลูกทุกอย่าง
สวนนี่เพิ่งเฮ็ดได้โดนปานใดแล้วครับแม่
เฮ็ดได้2 ปีแล้ว
2 ปี หลักๆเมื่อก่อนปลูกปาล์มบ่ครับนี่เห็นมีต้นปาล์มนำ
ปลูกปาล์มแล้วมันเฮ็ดบ่ไหวเฮ็ด มันหลายขั้นตอน
หลายขั้นตอนเอาคือว่าจั่งซั้นครับแม่
ต้องมาสับต้องมาเอาไปขาย เฮ็ดเองบ่ได้ก็ต้องจ้างมันบ่เหลือ
ครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่เนาะครับเนาะ
ปรับเปลี่ยนใหม่เฮ็ดไอ้ที่เอาที่เราเฮ็ดได้
ครับเอาตามกำลัง
ตามกำลังนี่แม่เฮ็ดได้ทุกอย่าง
ครับเลี้ยงไก่แล้วก็ ตื่นเช้ามาก็ให้อาหารไก่แล้วก็มารดน้ำแล้วก็
แม่น
ซ้ำเฮ็ดได้เนาะแม่เนาะ
ทำเฮ็ดได้
หลักๆอยู่นี่ปลูกหยังแหน่ครับนี่
ปลูกทุกอย่างเลยที่แม่อยาก
โอ้ เบิ่งดิครับเนี่ยต้นอิหยังครับแม่
อันนี้มะเดื่อ
โอ้มะเดื่ออิหยังครับ
มะเดื่อใหญ่มะเดื่อยักษ์
ป๊าดคือใบใหญ่ดีเลยครับแม่
เขาบอกว่ามะเดื่อมาเล
โอ
ติดลูกแล้วเด้นั่น
้ ติดลูกแล้วบ่ครับ ติดลูกจักปีนี่ครับเฮาปลูกนี่
2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีป๊าดพี่น้องเบิ่งติล่ะติดมาแต่เหงาเลยนะครับนี่ ม่วนนี่ก็จะเป็นตาดอกเขาเนาะครับแม่เนาะ
แม่นแม่นเพิ่งเป็นปีนี้ปีแรก
โอ้บ่าวสลามก็เพิ่งเคยเห็นนะครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะเคยเห็นแต่ใบน้อยๆนะครับมะเดื่อยักษ์แม่นบ่ครับชื่อ
เป็นเจือมะเดื่อมาเล
อ๋อ ครับ ปลูกได้แป๊บเดียวนะครับเนาะเป็นกิ่งตอนบ่ครับแม่
เป็นกิ่งตอนมา
อีแม่บ่ตอนขายเนี่ยบ่
อยากได้มาตอนเอาแม่ตอนบ่เป็น
โอ้ยเบิ่งดีครับพี่น้องเพิ่นปลูกหลายอย่างหลายแนวนะผักกระเดาก็มีบ่ครับแม่นี่
ผักกระเดามีแล้วเนี่ยเป็นทะเบาสะเดาทวาย
โอ้ ทวายนะครับออกดอกทั้งปี
แม่นออกดอกทั้งปี
ครับผม ว่าแต่ใบร่วงแล้วก็ออกดอกเลย อู้ บักฮุ่งอิหยังครับคือเตี้ยแท้นี่
เตี้ยได้ใจอีหลี
โอ้เหยียบหน่วยจูดินครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ โอ้ยโพดแฮงเป็นนำคนปลูกหรือเป็นนำสายพันธุ์ครับเนี่ย
สายพันธุ์แขกดำเตี้ย
แขกดำเตี้ยอ๋อ แป๊บเดียวได้กินแล้วครับซ้ำนี่ เฮาเอาไปตำเนาะครับเนาะนี่
กินสุกกินสุกก็ได้
ปลูก กินสุกก็ได้นะครับพี่น้อง
กินสุกก็แซ่บรสชาติหอมหวาน
พวกไม้ผลเนาะครับเนาะก็ปลูก
แม่น กินเอง
นี่ครับพี่น้อง เป็นพื้นที่4 ไร่นะครับที่แบ่งออกมาเฮ็ด แล้วปาล์มตอนนี้เฮาที่เหลือไว้นี่ก็ยัง ดูแลคือเก่าแม่นบ่ครับแม่
ก็สิ ค่อยทยอยเอาออกเพราะต้นไม้เฮาได้ผลแล้วเฮาก็เอาออกนำ
อ๋อแต่ว่าเฮาบ่ได้เอาปาล์มแล้ว
บ่
ครับ
เบิ่งว่าต้นไม้เฮารอดแล้วเฮาก็เอาปาล์มออก
ครับ นี่ครับพี่น้อง
ก็ปลูกกล้วยแซมบ้างปลูก
ปลูกทุกอย่างนะครับ
หลายๆอย่างทุกอย่าง
เงาะทุเรียนก็มีครับพี่น้อง <laughs> ทดลองเบิ่งเนาะแม่เนาะ
<laughs> ทดลองเบิ่ง
ไปได้ความรู้มาแต่ไสครับมาปลูกม่อนจังซี่
ก็คิดว่า
ไม้ผลต่างถิ่นจังซี่ครับแม่
อยากได้อยากมี
เฮาก็ศึกษาเอาแม่นบ่ครับแม่
ก็คิดว่าเห็นแต่สวนเงาะเขามีเงาะเขาก็อยากมีบ้างนะได้บ่ได้ก็สู้ไป
ครับทดลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
เทื่อมันได้เนาะ
โอ้นี่ข้างนี้ก็มีตัว
ที่หลักๆนี่ก็คือกล้วย
กล้วยเป็นกล้วยหยังครับแม่นี่
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าป๊าดพี่น้อง น้ำว้าพันธุ์หยังครับ
อันนี้น้ำว้าเตี้ยน้ำ
น้ำ ว้าเตี้ย
เขาเรียกน้ำว้าแคะ
โอ้ ดกเนาะครับแม่เนาะ
ดก
ป๊าด
เครือใหญ่มัน เพราะว่ามันสมบูรณ์เขาใส่ขี้ไก่ ก็มี พันธุ์เตี้ยก็มีพันธุ์ไอ้ดั้งเดิมก็มี ก็สิมีแซม อันนี้คือส้มโอ
ส้มโอก็มี
ส้มโอแซมไป
ก็คือ หลักๆเฮาก็จะเอาพวกไม้ม่วนนี่ไว้แม่นบ่ครับแม่
แม่น
กล้วยเฮาก็เป็นผลพลอยได้ไปนำเนาะครับเนาะ
แม่น
เฮ็ดผู้เดียวเองเลยว่าติครับ
ผู้เดียว
โอ้ผู้เดียวเฮ็ดได้หลายอย่างแฮงครับพี่น้องแต่อันซ้อนแฮงนะครับ หลักๆนี่แรงบันดาลใจของอีแม่นี่คืออีหยังครับที่ให้มาเฮ็ดจังซี่
ก็มาอยู่บ้านเขาก็มองหารายได้ แต่ก่อนก็ทำงานแล้วมันเมื่อย
ครับ
กลับมาอยู่บ้านเฮ็ดหยังดี
ครับ
ก็เฮ็ดสวนไปเฮ็ดไป เฮาก็ปลูกไป เหลือกินเฮาก็ขายได้ ได้เล็กๆน้อยๆไป
อันดับแรกเฮาสิพึ่งพาเจ้าของก่อนเนาะครับเนาะ
แม่น
แล้วก็จั่งหันเหมาหาอาชีพ ให้มันเกิดรายได้ในครอบครัวขึ้นมาแม่นบ่ครับแม่
แม่น
ก็เริ่มลูกชายก็ <laughs> หาไก่มาเลี้ยง ทีแรกเฮาก็ย้อนแย้งแม่นบ่ครับ ว่ามันสิขายได้จั่งใดแม่นบ่ครับ
สิขายได้จั่งใด ผู้ใดสิซื้อ
ครับ
บ่ฮู้ เฮาบ่ฮู้ว่ามีตลาด
ครับ คนต้องการสูงแฮงว่าติครับ
แม่น เฮาบ่ฮู้ว่าเฮ็ดไปมีตลาด
ครับ
เพราะตอนนี้เฮาฮู้แล้วว่าความต้องการมันยังหลาย เพราะว่ายังอีกหลายคนที่เขาต้องการอาชีพเสริม
ครับ แม่นครับแม่
ทำงานประจำก็ยังต้องหาอาชีพเสริม ครับ เพื่อความอยู่รอด
ก็คืออีแม่นี่ก็ส่ำเป็นแรงบันดาลใจเลยนะครับ ให้สำหรับหลายๆคน เพราะว่าอันดับแรกนี่เฮาบ่ได้คิดว่าเฮาสิมีรายได้ถึงแบบขนาดนี้ หรือบ่มีรายได้เข้ามาในจั่งซี้แม่นบ่ครับ
แม่น
แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเพื่ออยู่เพื่อกินไปก่อนอันดับแรกแม่นบ่ครับแม่
แม่น
แม่น แล้วก็จั่งหาอาชีพเข้ามาเสริม ก็กลายเป็นอาชีพหลักไปแล้ว
เป็นอาชีพหลักไปแล้ว
<laughs> สุดยอดนะครับ พอสิเว้ารายได้แต่ละเดือนให้ฟังได้บ่ครับแม่
ก็ได้
เฉลี่ยครับ
3 ถึง 4 หมื่น
3 ถึง 4 หมื่นต่อเดือนเลย
แม่น
ป๊าด โดยหลักๆจากไก่แม่นบ่ครับ
หลักๆจากไก่
ครับ ที่ม่วนในสวนนี่บ่ต้องเว้าถึง คือเฮาปลูกไว้อยู่ไว้กินเอง
ก็
แม่นเนาะครับเนาะ
ได้กิน เหลือกินเฮาค่อยขาย
ตัวนี้คือเหลือกินจั่งขาย นี่ครับ
ก็มีแจกมีหยังไปตามลูกค้ามาก็มีเป็นของฝากไป
ครับ เป็นการอยู่แบบพอเพียง แล้วก็อยู่แบบพึ่งพาเจ้าของนะครับเนาะแม่เนาะ ซุมื้อนี้มีความสุขบ่ครับแม่
มีความสุข
มีความสุขหลายบ่ครับ
หลายที่แท้จริงเลย
<laughs> แม่นบ่ครับ
แม่น
ได้อยู่แบบกับสิ่งที่เฮาฮักเนาะครับเนาะ ได้เฮ็ดในสิ่งที่อยากเจ้าของอยากเฮ็ด
อยู่กับธรรมชาติ
ครับ
ตื่นเช้ามาอากาศมันดี
ครับ
เห็นต้นไม้ของเฮาสีเขียว เฮาต้องมาลุ้นทุกมื้อว่าต้นใดสมบูรณ์บ่สมบูรณ์
ครับ ครับ
เป็นกิจกรรมนะ
ครับ เป็นกิจกรรมบ่ให้เฮาเครียดเนาะครับเนาะ
แม่น
มีอิหยังเฮ็ดไปก็เพลินๆไป จักหน่อยก็ค่ำเพิ่นว่า แม่นบ่ครับแม่ <laughs> โอ้ ดีแฮงครับ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ พันธุ์ไก่ก็ติดต่ออีแม่เพิ่นเข้ามาได้ หรือว่าผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งมาศึกษาก็ได้เนาะแม่เนาะ
ได้ ได้
พิกัดนะครับ อยู่ไสครับแม่
อยู่บ้านหนองบาก ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร
มีเบอร์โทรบ่ครับ
0800792415
ครับผม สามารถติดต่อเข้ามาได้นะ เดี๋ยวบ่าวสลามจะขึ้นเบอร์โทรให้อีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง อยู่นี่อนาคตนะครับ บ่าวสลามสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะ เพราะว่าเพิ่นมีสวนป่า มีอีหยังหลายๆอย่างนะครับ อีกบ่โดนก็เดี๋ยวก็งอกงามขึ้นมาอีกนะครับ เป็นตาชมเป็นตาเบิ่งนะครับ เป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นที่ต้องการศึกษาใฝ่รู้ แล้วก็ต้องการหาอาชีพเสริมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับพี่น้อง บ่าวสลามจะขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณอีแม่นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นวิทยากร
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยครับพี่น้อง